อย่างที่เราบอกไปนะครับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเราต้องการดัน GDP ให้มันพุ่งกระฉูดแม่เพื่อจะไปผลักดันให้ภาพรวมทางเศรษฐกิจมันดีขึ้นแต่ตอนนี้เงินบาทแข็งค่าค่ะ เงินบาทแข็งมาก3เดือนที่ผ่านมานะครับเงินบาทแข็งค่าขึ้น 10% แล้วนะ เงินมันเข้ามาในประเทศไง เงินมันเข้ามาอย่างทะลักทะล้นแม่ ยังไงกันล่ะ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยถ้าเงินบาทมันแข็งอีกก็คือเหนื่อยแล้ว แล้วใครต้องดูแล ธนาคารแห่งประเทศไทยจ้า <laughs> ซึ่งไม่แน่ใจว่าได้คุยกันหรือยังคุณแพทองธารยกหูหาท่านผู้ว่าเศรษฐพุฒิหรือยัง <laughs> คุยกันหรือยังคะหรือยังไงเพราะอะไรรู้ไหมถ้าสมมติว่าณขณะนี้ หากแข็งค่าเฉลี่ยอีก 1% เนี่ย จะกระทบรายได้กับผู้ประกอบการในภาคการส่งออกเนี่ยแสนล้านต่อปีคิดเป็น 0.5% ของ GDP นะ โดยสมาคมหอการค้าแห่งประเทศไทยก็เผยว่าค่าเงินบาทเนี่ยแข็ง 8-10% เนี่ยก็จะส่งผลต่อการส่งออก แล้วก็เรื่องของอะไรรู้ไหมการท่องเที่ยวค่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ ทุกอย่างมันจะแลดูแพงขึ้นจากต่างประเทศเวลามา นึกออกไหม มันกลายทำให้ต้นทุนในการท่องเที่ยวค่าโรงแรมค่ากินค่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยต่างๆของเรามันสูงขึ้นไง การแข่งขันทางด้านการท่องเที่ยวมันก็จะหายไปนะคะโดยมีการประเมินนะว่าค่าเงินบาทเนี่ยจะแข็งขึ้น 1% ก็จะทำให้รายได้ในการส่งออกเนี่ยลดลงไป 100,000 ล้านบาทต่อปีกระทบ GDP 0.5% กระตุ้นเศรษฐกิจแทบตายแม่สุดท้ายทำไมคะค่าเงินบาทแข็งค่ะเกลอ่ะก็ต้องไปลุ้น นะ เอาใจช่วยนะเอาใจเชียร์มัมอิงของดิฉันนะมัมอิงครับแม่ต้องสู้นะ แม่ต้องสู้แม่เป็นนายกสาวๆสวยๆฉัน happy มากเลยนะฉันพึงพอใจต่อการแต่งหน้าทำผมนะการ costume ของนายกมันชื่นอกชื่นใจ นายกเนี่ยนะ เวลาเห็นในข่าวมันชื่นอกชื่นใจ ไม่ใช่เอาตาเฒ่าแก่เฒ่าชราภาพมามันเหนื่อยนึกออกไหมสภาพเนี่ย คนดูข่าวก็เติมโบท็อกจะแย่อยู่แล้วเห็นสภาพนายก อ่อมแก่ๆอ่อมบะละเกะเอ๊ะมะละกอแม่มันก็ไม่ไหวมาดามอิงไงสวยๆงามๆอุ้ยเดินมาเฉิดฉายใส่แบรนด์นงแบรนด์เนมสวยๆงามๆฉันชอบมาก mix กับผ้าไทย ตลอดไปซอฟต์พาวเวอร์ตลอดไปแม่กล่าว ซอฟต์พาวเวอร์ตลอดไปผ้าไทย mix high fashion brand จะ international มันดู international จบๆ